ครับสวัสดี FC ทุกท่านเหมือนเดิมครับ วันนี้มีน้องๆขอมาบอกว่าพี่ วัด บอกวิธีการวัดทรานซิสเตอร์ ให้ผมหน่อยครับ ก็ มันก็ไม่ยากครับสำหรับคนที่เป็นแล้วสำหรับคนที่เริ่มศึกษาใหม่ก็ ดูคลิปนี้ได้ครับครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยครับ การวัดทรานซิสเตอร์ครับ ก็มีอยู่ 2 ชนิด PNP กับ NPN ครับ ให้จำง่ายๆ คือ ชนิด PNP ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอล จะ bias ด้วย ไฟลบนะครับ นี่กระแสลบถ้า PNP จับ เขาก็เรียงขา BCE ครับ BCE ก็จับ B กับ C ก็ขึ้น 0.512 ประมาณนี้ครับ แล้วก็ จับ B กับ E ครับ ก็ขึ้นสูงกว่าครับ 0.517 ครับ ก็ ถ้าเราเอา สายมิเตอร์สีแดงมาจับที่ขา B แล้วก็วัด C กับ E ก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าขึ้น แสดงว่ารั่ว ครับ เพราะว่า มันเป็นไดโอดกั้นอยู่ แสดงว่า ถ้าเอาไฟบวกมา bias แล้วขึ้นแสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนั้นรั่วครับ แต่ตัวนี้ดีครับ ก็เป็น 1943 ครับ ชนิด PNP แล้วก็มาดูอีกตัวครับ ตัวนี้จะพบในเครื่องเสียงรถยนต์ครับ ก็ ชนิด PNP ให้เอามิเตอร์ สีดำจับที่ขา B วัดขา C กับ E ถ้าเอามิเตอร์สี ดำจับ C และ E C E จะขึ้นสูงกว่านะครับ นี่ C 5 0.512 E 0.520 ครับ เอามิเตอร์สลับ แดงไป B ก็จะไม่ขึ้นครับ นี่ จำไว้เลยครับ ถ้าขึ้นแสดงว่า รั่ว ครับ แล้วก็ถ้าจับนี่มาถึงกันก็ รั่วครับ อันนี้คือใช้ได้ครับ ชนิด PNP มี 1943 กับ B 688 ครับ นี่ก็มาดูชนิด NPN กันบ้างครับ NPN จะ bias ด้วย กระแสบวกครับ ให้เอากระแสบวกจับที่ ขา B ครับ นี่ ขา B แล้วก็วัด C ขึ้น 0.5 15 แล้วก็วัด B กับ E 0.517 ครับ สลับ สายดำมาวัด B ก็ต้องไม่ขึ้นครับ ครับ วัด B กับ C กับ E ครับ ถ้าสลับดำมาจะไม่ขึ้น PNP คือต้องวัด เอาแดงมาไบอัสที่ขา B ครับ สายมิเตอร์ดิจิตอลครับนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็น 5200 ครับ จำไว้เลยครับ ชนิด NPN ถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลครับ ให้เอาแดงจับที่ขา B ครับ ก็วัด C กับ E ก็ขึ้นครับ ขึ้น สองครั้งครับ แต่ วัด B กับ E จะขึ้นสูงกว่า วัด B กับ C ครับ นี่ ถ้าสลับดำมาไบอัส ก็จะไม่ขึ้นครับ ถ้าขึ้นแสดงว่ารั่ว ตัวนี้ใช้ได้ครับ ก็จะเป็นเบอร์ D178 ครับ ของตัวนี้จะพบในเครื่องขยายทั่วไปครับ ขยาย กลางแจ้ง ตัวนี้จะเป็นขยายรถยนต์ครับ ก็ จำง่ายๆแค่ ชนิด PNP ไบอัส ที่กระแสบวกกระแสลบครับ แล้วก็ PNP NPN จะ ไบอัสด้วยกระแสบวกครับ ป้อนเข้าไปที่ขา B ครับนี่ ถ้าเป็น PNP จะไบอัสด้วยไฟลบครับ ก็มีแค่นี้ ถ้าสลับกันก็รั่วครับ ก็ ไม่ยากอะไรครับสำหรับคนที่เก่งแล้วก็ ดูผ่านๆได้ครับสำหรับน้อง ที่ ศึกษาใหม่ก็ ดูเป็นแนวทางเพื่อไป ต่อยอดได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ